วันนี้ยายจ๋าพาทำลูกชิ้นไก่จ้าพี่น้องค่ะ1 กิโลดูสิ เหนียวเด้งอีกตามเคยไม่มีพลาดไม่มีเสียนะคะไม่ต้องใส่ตู้เย็นหลังจากปั่น 45 นาทีเลยลองทำดูนะคะสูตรยายจ๋า เนาะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ มาดูส่วนผสมของการทำลูกชิ้นไก่นะคะนี่คือไก่1 กิโลเนาะ แป้งข้าวโพดนะ อันนี้แป้งมันเนาะ2 ช้อนโต๊ะ2 ช้อนโต๊ะกระเทียม2 กีบอันนี้เบกกิ้งโซดานะคะทำให้กรอบเนาะพริกไทยนิดนึงเด็กๆกินด้วยได้รสดีซีอิ๊วขาวและก็ผงฟู แค่นี้เลยนะคะสูตรไก่ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ น้ำแข็งแบบนี้เลยทีนี้เรามาปั่นกันเลยจ้า เรามาเอาไก่ปั่นเลยนะคะไก่1 กิโลเครื่องนี้จะทำได้ครั้งละ1 กิโลนะคะ ไก่ยังเป็นน้ำแข็งหั่นชิ้นเล็กๆเพื่อที่ช่วยเหลือเครื่องเนาะ ทำกินเอง อันนี้น้ำนะคะน้ำเย็นๆเลยเนาะยายจ๋าจะมาผสมเครื่องก่อนนะคะ เพราะอะไรเนาะเราจะได้ไปปั่นง่ายๆในเครื่องนะคะ เอาทุกอย่างลงไปผสมที่นี่เลย เนาะในน้ำที่เย็นๆจัด พริกไทย เบกกิ้งโซดา รสดีนะคะ ซีอิ๊วขาวนี่เป็นครั้งแรกที่จะใส่ซีอิ๊วขาวนะปกติจะใส่เกลือนะคะ นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้เนาะทำให้ ลูกชิ้นฟูที่นี่มี200 กรัมยายจ๋าจะใส่แค่100 กรัมนะคะประมาณครึ่งหนึ่ง เนาะประมาณครึ่งหนึ่ง2 ช้อนชาประมาณนั้นนะคะ นี่เราก็จะมาคลุก คนคนคนแล้วไปใส่ที่เครื่องนะคะ อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ นี่ที่ปั่นหมูเป็นน้ำแข็งนะคะ เราก็จะแข็งโป๊กเลยเนาะ ขยับนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำที่เราผสมนะคะใส่ลงไป เลย ทีนี้เราก็จะปั่นให้เขาละมุนเข้ากันนะคะ แล้วก็ปั้นได้เลย ปั่นให้จนเข้ากันนะคะ พอเอาออกมาได้แล้วนะคะเราก็จะมานวดอีก5นาทีเนาะ นวดเลยไม่ต้องเอาไปใส่ตู้แข็งเพราะว่า เนื้อไก่ยายจ๋าตอนปั่นยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ก็นวดอย่างนี้เลย เพื่อให้แป้งฟูหรือว่า แป้งเขาได้ พักตัวพองตัวนะจริงๆแล้วสูตรตาม YouTube ที่ทำเริ่มต้นเนี่ย เขาต้องเอาไปใส่ตู้เย็นอีก45นาทีเราค่อยมาปั้นเนาะ แต่ว่าที่เห็นสูตรพี่เขาก็คือ เขาไม่ได้เอา หมูไปใส่ตู้แข็งก่อนนะคะซื้อมาใหม่ๆเนาะแต่ของยายจ๋าเนี่ยสูตรใช้ เอาออกจากตู้แข็งถ้าซื้อมาใหม่เหมือนหมูยายจ๋าจะไปใส่ตู้แข็งก่อนให้เป็นน้ำแข็งเลยแต่ ที่ว่าพอมาปั่นได้นะ มันก็จะได้ความเย็นตรงนี้ยังเย็นเจี๊ยบนะคะยังเป็นน้ำแข็งอยู่ เราก็ลัดขั้นตอน 45 นาที หลังจากปั่นเราไปแช่ตู้แข็งเนาะ มาเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่เหนียวเด้งนะคะดูถ้าแบบนี้แล้ว สบายเดี๋ยวมาปั้นกันจ้า ช่วงปั้นลูกชิ้นคุยโทรศัพท์สายเมืองไทยเฮฮาสนั่นหลายเรื่องราวเลยต้องตัดเสียงออกพี่น้องคะเราก็จะต้มน้ำให้ร้อนนะค่อยระอุขึ้นมาช้าๆนะคะ การต้มน้ำร้อนไม่ให้เดือดเพราะว่าลูกชิ้น ถ้าน้ำร้อนแรงเดือดแรงเขาจะแตกเนาะอันนี้ก็ได้ตามสูตรที่ทำจาก YouTube เช่นกันนะคะต้องขอบคุณจริงๆเคล็ดลับหลายอย่างแต่พอเราทำเราก็จะมา adapt เนาะอย่างเริ่มต้นง่ายๆเลยตัวยายจ๋าเนี่ย จากสูตรเขาทำปั่น ลูกชิ้นเนื้อเสร็จหมูเสร็จแล้วไปใส่ตู้เย็น45นาทีแต่ตัวยายจ๋าจะใช้ระบบเอาหมูไปใส่ตู้แข็งก่อนนะคะแล้วก็จะเป็นเงาะแข็ง พอปั่นได้ เราก็จะใช้สูตรนี้เลยพอปั่นเสร็จแล้วก็คั้น5นาทีก็ ปั่นได้เลยออกมาแบบนี้ไม่มีผิดพลาดนะคะสูตรนี้ทำง่ายทำแล้วจะติดใจทำกินง่ายทำขายรวยแต่ยายจ๋าไม่ขยันที่จะทำขายนะคะ <laughs> พอเราปั้นมือเนาะ สูตรนี้มีเพื่อนพี่ถามยายจ๋าไป แล้วก็เอาไปทำเป็นอาชีพเลยนะ พี่เขาเก่งมาก ครูพักลักจำบอกครั้งเดียวเป็นอาชีพทำหารายได้ได้ในเบลเยียมเลยนะ ลูกชิ้นเนี่ยเวลาเราไปซื้อนะคะ จะตกกิโลละ 15 ยูโรเนาะ แต่ลูกชิ้นเนี่ยเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่เราซื้อมาเนี่ยกิโลไม่ถึงเท่าไหร่เอง ถ้าเราซื้อตอนลดราคานะคะ แล้วมาทำกินเอง 1 ประหยัดเนาะ 2 เราได้ลูกชิ้นรสชาติตามใจที่เราต้องการ และก็ถูกใจลูกเราด้วย 1 คือเด็กไม่ชอบกระเทียมมาก เราก็ใส่ตามสูตรพริกไทยน้อยลงตามรสชาติที่ครอบครัวชอบนะคะ ต่อ การทำลูกชิ้นเนี่ยง่ายมาก เมื่อก่อนคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ แต่พอทำแล้วจะติดใจนะคะ เนาะลูกใหญ่ลูกเล็กตามใจฉันเลย นี่ 1 กิโล เต็มกระทะเลยค่ะพี่น้องขาขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เข้ามารับชมรับฟังเนาะชีวิตในต่างแดนนะหากินยาก แต่ทุกอย่างเราก็ทำและฝึกฝนด้วยตัวเองได้สุดท้ายแล้ว เราจะภูมิใจในตัวเองนะคะพี่น้องขาอย่างลูกชิ้นเนี่ย บอกเลยว่าเด็กๆนะ ตั้งแต่แม่ทำมา ไม่ยอมกินของที่ไปซื้อเลย เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ซื้อใช่ไหมของเขาอร่อยเข้มข้นถึงพริกไทยถึงเครื่องนะคะ แต่ว่าเด็กๆบ้านเราไม่ชอบกินกระเทียมมาก ไม่ชอบพริกไทยเยอะ เราก็ลดตาม ครอบครัวชอบ ก็เลยมีความสุขไปอีกแบบนะคะ ถ้าทำแล้วมีคนกินเนาะคนชอบนะคะ แล้วก็ลูกๆเนาะหน้าที่ของแม่ก็แค่นี้ค่ะ ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน เราก็มีความสุขที่ได้ทำ เพราะอยู่ที่นี่มีลูกชิ้นใส่ตู้แข็งไว้ พอเลิกงานมานะขี้เกียจหน่อยก็ต้มใส่มาม่าสะดวกสบายแบ่งให้ลูกสาวหลานสาว ไปไว้กินด้วยจ้า เดี๋ยวเมนูต่อไปจะทำลูกชิ้นปลานะคะ หมดตู้แล้วเนาะลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูก็ไม่มีในตู้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากวันนี้ก็มาคุยกัน สบายๆเลย เพราะในเครื่อง ตอนทำลูกชิ้นเนี่ยคุยกับน้องชายวงเล่าที่เมืองไทยนะ น้องสาวน้องชายเฮฮามาก <laughs> อาจจะมีคำพูดไม่สุภาพก็เลยต้องตัด ออกภาคใส่เองนะคะ ต้มให้สุกแล้วไปพัก เนาะ แล้วทีนี้ก็จะมาชิมให้ดูว่าเป็นยังไงลูกชิ้นยายจ๋าลองทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยแน่นอน แล้วก็ถ้าขยันทำขายได้เงินแน่นอนค่ะ ชมภาพกันไปนะคะ ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องคะขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตามนะคะ ครัวต่างแดน เนาะแล้วก็ทุกๆคำแนะนำสู้ๆกันต่อไปค่ะ รักในสิ่งที่ทำนะคะ ฝึกทำในสิ่งที่เราอยากกิน เพราะอยู่ที่นี่ไม่มีตลาดนัดให้เราเดินไปนะคะ พี่น้องคะแต่ถ้าเราจะซื้อกินทุกๆอย่างแพง แล้วเราจะมีเงินกลับบ้านเฮาบอ <laughs> นี่คือความจริงนะคะเนาะแต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว เราเก่งนะทุกคนเก่ง เพราะถ้าไม่ทำไม่ได้กินนะคะพี่น้องขาแต่ถ้ามีเงินเยอะก็ซื้อเอานะคะร้านไทยเดี๋ยวนี้หากินง่ายสะดวกเนาะแต่สิ่งไหนที่เราประหยัดได้ทำเองได้ มันสุดยอดนะคะเงินเต็มกระเป๋า อิ่มจังตังอยู่ครบอันนี้ต่างหากคือสูตรสำคัญในต่างแดนเราก็จะได้เก็บกำเพื่อที่จะได้กลับไปหาครอบครัวเราทางเมืองไทยนะคะพี่น้องขาสู้ๆกันต่อไปค่ะบายบายมาฟังเพลงปิดท้ายนะคะ
ลูกชิ้นไก่ของเราก็เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะมาตัดชิมกันพี่น้องคะทำง่ายๆเด้งเหนียวในสูตรง่ายๆในต่างแดนนะคะเมื่อกี้ทั้งทำลูกชิ้นไปคุยโทรศัพท์ทางไทยไปโอ้ย
สวัสดีค่ะ
เนาะวิดีโอจะออกมาเป็นยังไงนะคะ มาดูหน้าตากันเนาะดู นี่ ปั้นไปคุยไปเพลินเลย อีกลูกนะคะ เด้งเหนียวได้ใจ ไม่เคยพลาดนะคะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เลย ลองทำดูนะคะสูตรง่ายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมครัวต่างแดนนะคะ ลูกชิ้นไก่เด้งเหนียว แฮนด์เมดทำกินเองจากเบลเยียมจ้า